ญาติของทางครูใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับทำงานอยู่ด้วยกันก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้สนุกสนานเต็มที่นะครับสนุกสนานเต็มที่ก็ขออนุญาตร่วมสนุกสนานกันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับชยารัตน์นะครับแล้วก็นิตยาด้วยความยินดียิ่งนะครับเข้าสู่กลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศนะครับภาษาต่างประเทศ ครับเพราะฉะนั้นรับแล้วนะครับอย่ามาถามอีกนะครับถือว่ารับกันแล้ว2 คนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สนุกสนานนะครับแล้วก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับเพราะฉะนั้นก็ขอมอบไมโครโฟนให้กับน้องหน่องเลยนะครับน้องหน่องดำเนินการต่อไปนะครับ เพื่อมีเสียงเรียกร้องก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร
ฟังร้องเรียกน้องบัวลอย ใครเล่าใครก็หมายเมื่อคอย พี่ใจลอย ไรอ้อยคงเหลือแต่เธอทอดมา จะอ้างว้าง คงค่าพัดนางสู่ดวง ไร อ้อยแห้งเขา ไม่อยู่ ที่ทนอดสู้
ขวัญผวา
พี่ทนอดอยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง หนุ่ม ไรอ้อยคนน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคา อ้อมแขนคอยแฟนกลับ
ขอรีวิวประกอบเพลงหน่อย ซ้อมไปสองรอบแล้ว เล็กกี้อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มอย่าละพักวัน เจอเนี่ย
พี่เป็นหนุ่มลุงเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายปลา เดินทางมาหลายร้อยกิโล หายันคล้อย Green tears are gone with the COVID has spread into my heart. On which the lovers who has spread.
ตอนทำ ถ้าไม่เย็นนั้นต้องมาตรงนี้
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แต่แรกเห็นหน้า ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซื้อเพราะมีมือดีโชคไป รักแรกของฉันไม่รู้มีเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบ จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ได้ให้โอกาสร้องเพลงนี้
ไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนแค่นั้นโอ้ จะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงมือเธอไปดำชอบไม่ทำสวงเจอแต่คนลวงหลอก เชิญนะคะมาของเพลง
ตากับรอยยิ้มให้ต่อ ละแม่นเจ้าหูแน่บ่นอว่ามีคนคือหอ เดินนำเจ้าบัดทางไกล ละโดนปันใดจังสิได้พอกันไหมพี่น้องเท่าไหร่ ยามนั้นยามนั้นคือทอดสาวผู้เคยเห็นหน้าผู้เคยสบตากับรอยยิ้มให้พี่ผู้บ่มีผู้ล้างคนคือหอดบ่ยามไปหาบ่ได้เห็นหน้าได้ฟังเสียงกะไทย ก่อนจากเธอได้ขอเบอร์ไว้โอกาสโทรไปได้ห้ามใจทุกวัน ใจเธอนั้นสิคือกันในบ่ยังจำได้บ่ลืมลอยเมื่อไกล เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอ ขอโทรหาเธอได้ไหม เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอ ขอโทรหาเธอได้ไหม ดูแลให้ในเด้อหัวใจที่หล่นไว้ละใกล้เธอก่อนลา I know but I truly care. And you have me. ครับ ขอบคุณครับ เอาหมอลำฝ่ายหญิงต่อเลยนะครับ
เชิญอาจารย์นิตยา
มาวันนี้โอ้บุญน้องลุงก็เก่งหน่อยเด้อค่ะ แต่จะขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะนะ
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนเขาจะอยู่ต่างแด คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกัน จากกันไปจนสุดไปจากบันไดสีบางละทางอายแวะมาอยากพ่อหน้าผัวเพิ่นเลยถูกเลยต้องมาทนถูกผู้เดียวยังเศร้า หักของเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อให้มาค้างคืน ดึกดื่นละฉันนอนฟังใจ สอยสอยมันมาฟังสอยนกแม่แป้บินไปแต่พืชคือมามีความคืนเอาตะของเจ้าของมา มีสิต่างเป็นไร ถึงหอยน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์และฉันยอมรวมตัว ใครว่าชั่ว เอาผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างท้อแล้วหรือรอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย
ไปเลย ไปเลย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 
ไปเลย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 
โยนทิ้งเลย
นี่หมื่นแสนไม่พูดมาเรียกป้า
ขอจดจำ
เดี๋ยวต้องถามหัวหน้าก่อนว่าพี่นิตยาผ่านหรือยัง ผ่านไหมคะผ่านไม่ผ่านอุ้ยผ่าน
ชัวชัว
หัวหน้าอนุมัติเอง
เพราะคำ อกทน
สุดยอดเลยค่ะ
เตะสูงๆนะคะ เตะสูงๆนะคะถึงผ่านนะคะดีมากค่ะ มันต้องเต้นสูง
ย่านตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านว่าปีใจ ย่านตีแถลงเบาย่านตีแถลงเบาโสดชั่วคราวแล้วแฟนนะย่านแต่เธอคนหลายใจ ก็บอกเป็นหยัง แค่มองตาก็ตีมาได้ไกล ถ้าพอได้ อย่าได้พบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ให้มาตั้งนาน อยากสิ ว่า ที่สายตาเวลา สั้นๆมีคำสำคัญก็คำว่ารักได้มากเท่าใด ก็อยากให้ใจ จบแค่ หน้า อันเธอพ่อๆกับผู้ลอง เอาอีก
เอาอีกเป็นยังไง
รักแต่เธอ ฉันหวังรักเราสดใสเบิกบานภายในใจสองเราดุจดังเงาคอยติดตามไปไม่หวั่นไหวแม้ใครนินทาความรักความเสน่หาได้นำพาให้เราพบกันไม่มีวันที่ทำให้ฉันต้องจากไกล เปลี่ยนใจจากเธอ เมื่อแรกเจอ ใจละเมอคิดยังฝันตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
เปิดประตู เปิดออกดู ว่าใครมา อยู่สบายแล้วนี่นาใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
สาวสาว
เปิดประตู เปิดออกดูอ๋อเป็นเธอ อยู่สบายไหมนะเธอ เธอรักเธอเปิดประตูหัวใจ
เออสิตัว
เปิดประตู เปิดออกดูเขาเป็นใคร แต่ใจเขาเขาทำไม เอาเธอกลับไปสู่ประตูวิวาห์
กราบลงที่ตรง แค่บาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นหน้า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป กว่านั้น จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมดูให้หนูไปด้วย ชวนหนู ไปดูให้หนูไปดู ท่านเขาไปได้ ซื้อตำราเอามาใส่ สวย ให้หนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เล่เกินไปที่คนถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองโบราณคงจะเพียงที่มาเพราะอยากรวย ไปดู นะพ่อชมครูให้หนูไปด้วย คนเย็นใจ
แดนเซอร์กัน
ร้อนมาจากไหน
ไม่ได้
ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ตัวคนมากินข้าว
ข้ามเขตข้ามโขงที่น้ำคุณหาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ ลือชื่อนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอ
ก็จะเป็นนักร้องว่าได้ยอมที่เล็ก เดี๋ยวเบิ่งคุณผู้ฟังเนี่ยอย่าเบิ่งแดนเซอร์
เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงเข้าสู่เมืองการอย่าลืมของท่าน นั้นเนรคุณ คนไทย ถ้า ท่านรู้สิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนาน